สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ วันนี้ผมมี Yamaha R1 ปี สองพันสิบเจ็ด มาให้ชมกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งเต็มลำนะครับ ของแต่งแน่น ๆ เลยนะ ของแต่งคันนี้นะครับ แต่งไปประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ท่อเป็นท่อ akrapovic แท้ตรงรุ่นด้วยนะครับ Carbon แน่น ๆ สายถักเต็มเลยนะครับ กันล้มมีให้กลางหน้าหลังเลยนะครับ กันล้มนะโหรถสวยมากเลยนะครับ ใครหา R1 อยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยเนาะนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสาม กิโลนะครับ รถสวยมากเลยนะ นี่นะโอ้ยใครหาอยู่นะครับ รีบๆเลยเดี๋ยวฟังเสียงรถกัน ครับผมใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ใครช้าผมบอกเลยว่าอดแน่นอนครับ สวัสดีครับ